ครับมาถึงโครงการสำคัญนะครับที่เรียกว่า Money Cash Back นะฮะผู้ชมฮะโครงการนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการตามล่ากระบวนการหลอกลวงออนไลน์ครับและตำรวจที่เจ๋งมากฮะสามารถไปติดตามเงินคืนได้นะฮะจาก สี่ ล้านมาได้ สอง ล้านนะฮะแล้วกระบวนการเหล่านี้นะครับซึ่งตำรวจสามารถไปติดตามมาได้เป็นอย่างไรครับติดตามจากคุณอภิคณาเขื่อนแก้วและเรามาพูดคุยกันต่อครับ
ปฏิบัติการ Money Cash Back ปิดบัญชีตามล่าม้าคว้าเงินคืน อี พี สาม และ สี่
นำมาสู่ขั้นตอนการเตรียม
เป็นการดำเนินการต่อเนื่องของตำรวจไซเบอร์ที่พยายามติดตามจับกุมบัญชีม้าและคดีนั้นต้องอายัดเงินได้ทัน
เพื่อเป็นการขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ สามารถอายัดเงินในบัญชีธนาคารและสืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับกลุ่มคนร้าย
จึงจะสามารถนำเงินมาคืนให้กับผู้เสียหายได้ ซึ่งครั้งนี้สามารถไล่ล่าขบวนการหลอกลวงออนไลน์
ให้การรับสารภาพว่า ถูกจ้างมาเปิดบัญชีให้กับผู้เสียหาย
ที่หลอกผู้เสียหายวัยเกษียณ
นะครับ
จากจังหวัดเชียงใหม่
ทางตำรวจไซเบอร์
กลุ่มผู้กระทำความผิด
อายุเจ็ดสิบสี่ ปี
ได้ในที่สุดค่ะและในวันนี้ค่ะ
ถูกหลอกให้โอนเงินไปตรวจสอบ
ได้เดินทาง
อ้างเป็นเงินบำนาญตกทอดจะได้สิทธิ์ค่ารักษาพยาบาล จนเสียหายไปกว่า สี่ ล้านบาทแต่โชคดีสามารถตามอายัดเงินได้ทันกว่า สอง ล้านบาท ล่าสุดนำคืนให้กับผู้เสียหายแล้วพร้อมกับผู้เสียหายรายอื่นที่ถูกหลอกลวงทำภารกิจและบัญชีม้าเชื่อมโยงกัน ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องยังติดตามจับกุมเครือข่ายหลอกเทรดทองคำออนไลน์ได้เพิ่ม
จากทางท่านผู้บัญชาการค่ะ สำหรับ ผลการปฏิบัติในส่วนของโครงการ Money Cashback นะคะปิดบัญชีตามล่ามาคว้าเงินคืนค่ะ
เช่นผู้เสียหายอายุสี่สิบห้า ปีคนนี้
นี่ก็ถือว่า
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งต้องการหารายได้เสริมเพื่อหาเงินเพิ่ม
ในโอกาสต่อไปค่ะเดี๋ยวขอให้ทั้งผู้เสียหายค่ะได้กล่าว
จากงานประจำ จึงได้พบโฆษณาเชิญชวนลงทุนเทรดทองคำบนเพจ Facebook
ความในใจแล้วก็ได้เตือนภัย
จึงเกิดความสนใจ ต่อมาได้ถูกดึงเข้าพูดคุยในกลุ่มไลน์และถูกชักชวนโดยผู้ก่อเหตุให้โอนเงินลงทุนอ้างว่าจะได้รับผลตอบแทนสูง ต่อมาผู้เสียหายหลงเชื่อจึงได้โอนเงินไปจำนวนหลายครั้ง เสียหายไปกว่า สี่แสน บาทจึงเข้าแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์เพื่อดำเนินคดีจากการสืบสวนสอบสวนเจ้าหน้าที่พบเส้นทางการเงินที่นำไปสู่บัญชีธนาคารของหนึ่งในขบวนการจนสามารถอายัดเงินที่ถูกหลอกลวงไว้ได้ทันจำนวนกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถติดตามจับกุมตัวนายด้วงคำเจ้าของบัญชีธนาคารดังกล่าวได้
เงิน นะครับ ให้การรับสารภาพว่า ถูกจ้างมาเปิดบัญชีนะครับที่จะคืนให้กับผู้เสียหาย
เบื้องต้นรับสารภาพว่าได้ถูกว่าจ้างให้เปิดบัญชี
นะครับ ทางตำรวจไซเบอร์นะครับจึงได้ทำเรื่องประสานงานไปยังธนาคารเจ้าของบัญชีนะครับ
โดยตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเงินที่อายัดไว้ และยินดีคืนแก่ผู้เสียหาย
เพื่อขอเงิน จำนวน
ตำรวจไซเบอร์
โครงการ Money Cash Back ที่ผ่านมา
พยายามในส่วนของเจ้าหน้าที่
สามารถติดตามและนำเงินคืนแก่ผู้เสียหายไปแล้วรวมจำนวนกว่า
ไซเบอร์ ร่วม
หก ล้านบาท อภิคณาเขื่อนแก้วไทยพีบีเอสรายงาน
วันนี้ดูจบนะคุณผู้ชมจะแยกแยะออกเลยนะครับว่าแบบไหนคือของจริงในการที่จะไปตามเงินคืนมาได้ กับแบบไหนที่ว่าไม่จริง เพราะบางทีเนี่ยมีการไปเขียนใต้คอมเมนต์ใต้คลิปต่างๆ อ้างว่าเป็นตำรวจอ้างว่าเป็นทนายความ และติดต่อไปนี้อย่าติดต่อไปอย่างเด็ดขาดนะครับ
คุณผู้ชมท่านไหนที่เป็นผู้เสียหายอยากได้เงินคืนต้องฟังทางนี้ค่ะ กับทั้ง สาม ท่านบนเวทีค่ะ ท่านแรกค่ะ พันตำรวจโทคงกิจรุ่งเรืองค่ะ ท่านเป็นรองผู้กำกับสอบสวนกองกำกับการหนึ่งตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองค่ะ ท่านที่สองค่ะ พันตำรวจโทกันพิพัฒน์ปันแสนค่ะ สารวัตรกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสองและอาจารย์สุชาติชมกุลอุปนายกฝ่ายกิจการพิเศษสภาทนายความยังคงอยู่ช่วยเหลือต่อค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มจากทางท่านรองผู้กำกับก่อน ดิฉันสงสัยเหมือนกันนำเสนอข่าวเยอะมาก เคสมาออกรายการเยอะมาก หลายคนอยากได้เงินคืนค่ะ
ครับ
ทุกคนไหมคะสามารถเข้าโครงการนี้ได้ค่ะ
ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าโครงการ Money Cashback เนี่ยหลักการสำคัญคือตัวเงินเนี่ยถูกอายัดได้ทันหรือไม่ครับ
อืม
ถ้าถูกอายัดได้ทันเนี่ยอยู่ในระบบเราก็ดำเนินการคืนเงินแก่ผู้เสียหายโดยเร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วหลักการสำคัญมันอยู่ที่ว่าตัวเงินเนี่ยได้ถูกอายัดทันหรือไม่ซึ่งในปัจจุบันนะครับเรามีการร่วมมือกับทางธนาคาร นะครับในการร่วมกันตรวจสอบ ธนาคารเนี่ยก็จะคอยดูแลความ ผิดปกติในการโอนเข้าโอนออกแต่ละบัญชี หากมีลักษณะการผิดปกติหรือมีลักษณะที่ไม่ถูกต้องครับก็จะมีการอายัดเบื้องต้นไว้ เราก็จะให้ตำรวจไซเบอร์เราเนี่ยเป็นการตรวจสอบ
อืม
ค่ะ
ในการเช็คย้อนกลับไปว่ามีการแจ้งความไว้ในระบบหรือไม่
อืม
มีการร้องเรียนหรือมีการ ประชาชนเคยแจ้งไว้หรือไม่
ค่ะ
ถ้ามีเราก็ดำเนินการเอาเงินตรงนี้คืนตรงกันสู่ประชาชน
อืม
อืม
ครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ ถ้ามีการแจ้งความไว้ก่อนเราก็จะนำเรื่องที่ประชาชนแจ้งความนะครับไปแจ้งกับธนาคารไว้เพื่อเป็นการป้องปรามหรือป้องกันในการที่ว่ามีการโอนเงินเข้ามาในระบบ
ค่ะ นั่นหมายความว่าผู้เสียหายไม่ได้เป็นคนเลือกว่าฉันนี่แหละอยากจะเข้าโครงการนี้
ฮะ
แต่เจ้าหน้าที่จะเป็นคนประเมินว่าเคสนี้อายัดเงินได้ทัน
ไม่ไม่ใช่
คุณจึงเข้าสู่โครงการนี้
ใช่ครับผม
คือต้องฟรีดให้ได้
ใช่ครับ
โดยเริ่มต้นจากการที่ต้องรู้ตัวก่อน แล้วก็โทรแจ้งไปที่ หนึ่งสี่สี่หนึ่ง ถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
แต่มีไหมในกรณีที่แบบว่าถูกหลอกอยู่ยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองโดนหลอกเนี่ยฮะ
ครับมีครับ บางเคสเนี่ยถ้าธนาคารตรวจพบความผิดปกติแล้วอายัดไว้ก่อนเนี่ยอย่างเคสที่เกิดขึ้นนะครับ บางเคสเนี่ย ธนาคารอายัดเงินไว้เรียบร้อยแล้วแต่ตัวผู้เสียหายเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยนะครับ
โอ้
ว่าตัวเขาเนี่ยกำลังโดนหลอกอยู่ในขณะที่กำลังคุยมิจฉาชีพเนี่ยโอนเงินไปแล้วครั้งแรก ปรากฏว่าธนาคารเห็นความผิดปกติ นะครับก็มีการฟรีซเงินไว้ก่อน
ค่ะ
เมื่อฟรีซไว้แล้วเนี่ยทางเจ้าที่ประสานมาทางเจ้าที่ตำรวจไซเบอร์เจ้าที่ตำรวจไซเบอร์ก็ประสานไปทางผู้เสียหายซึ่งผู้เสียหายในขณะนั้นก็ยังไม่ได้แจ้งความ
อื
ครับแล้วก็ต้องไปแจ้งให้เขาว่าในขณะที่ท่านกำลังคุยอยู่เนี่ยคือมิจฉาชีพนะเขาถึงจะเข้าใจว่าอ่ะโอเคเขาโดนหลอกแล้ว
ค่ะ เออ
ฮะ
แล้วเราก็เอาเงินคืนผู้เสียหายได้ในเคส
ค่ะ
โอ้คือตอนนั้นคือว่าผู้เสียหายก็ยังไม่รู้ตัว
ยังไม่รู้ตัวครับก็เหมือน
เพราะว่าอาจจะวิดีโอคอลกับเอ่อ
กับมิจฉาชีพอยู่
กองร้อยปอเปต
ใช่ครับ
อย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
และตอนที่ตำรวจตัวจริงเนี่ยคือเราต้องตามไปที่บ้านไหมฮะ
บางครั้งคือคือด้วยความที่ว่าบางครั้งประชาชนนะครับ รับสายมิจฉาชีพจน จนมีความวิตกไปแล้วว่าอันไหนตำรวจจริงอันไหนตำรวจปลอม
แยกไม่ออก
แยกไม่ออกครับ
ค่ะ
ก็ บางครั้งตำรวจจริงโทรไปเราก็จะโดนประชาชนคอมเมนต์มาว่าเป็นตำรวจปลอมหรือเปล่าบ้างไม่รับ้บ้างไม่คุยบ้างอย่างนี้ครับ
โอ
อืม
ซึ่งในหลักการแล้วเนี่ย เราบางทีเราก็ต้องไปแสดงตัว กับทางประชาชนเลยว่าเฮ้ยเราตำรวจจริงๆเรามาช่วยเหลือท่านจริงๆ
ค่ะ
ครับ
คืออย่างนี้อะท่านคะ สงสัยเหมือนกันว่า เอ๊ะ ตำรวจหรือว่าธนาคารจะรู้ได้อย่างไรว่าดิฉันกำลังถูกหลอกอยู่ หมายความว่าข้อมูลหลังบ้านมันต้องมีเงินก้อนใหญ่ขนาดไหนที่อยู่ในบัญชีธนาคารแล้วรู้เลยว่าอันนี้คุณกำลังถูกหลอก
คือ
มูลค่าเท่าไหร่อะ
คือเราไม่ได้มองกันที่ตัวเลขครับเรามองกันที่คือธนาคารเนี่ยเขาก็จะมีอัลกอริทึมของเขา
อืม
ในการที่จะวิเคราะห์ว่าบัญชีเนี้ย เป็นใครเป็นผู้เปิด
อืม
เปิดมาแล้วเนี่ยมีพฤติกรรมในการใช้อย่างไร สมมุติถ้าเป็นการใช้บัญชีปกติวันหนึ่งถ้าเป็นแม่ค้าพ่อค้าเนี่ย มีการโอนก็จะมีการโอนเข้าโอนออกตามลักษณะปกติแต่บางครั้งมีการเปิดบัญชีในวันนี้อีกวันหนึ่งนำไปใช้มีการโอนเงินเข้าจำนวนหลายล้าน
ครับ
อืม
ลักษณะที่ผิดปกติซึ่งดูตามอาชีพที่เขาประกอบแล้วเนี่ย มิอาจจะดำเนินการในตัวเงินนี้ได้
อ
อืม
ครับก็อาจจะมีการอายัดไว้เบื้องต้นเพื่อตรวจสอบ
ืม
ครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย เมื่ออายัดไปแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของมิจฉาชีพจริงๆครับ
ฮะ คือตรวจพบว่าเอ่อเป็นมิจฉาชีพแต่เรามีการเอ่อตรวจซ้ำนะครับ double check ว่าบางทีเนี่ยผู้เสียหายมาแจ้งเคยมีไหมเหตุการณ์ว่า แอบอ้าง แอบอ้างว่าเป็นผู้เสียหายฮะ
ครับในบางครั้งครับคือด้วยความที่ว่าคดีออนไลน์ตอนนี้มันมีเข้ามาเยอะมากนะครับบางครั้งเนี่ยเจ้าที่ตำรวจที่รับแจ้งเนี่ยเราก็ต้องคัดแยกด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
เพราะบางครั้งที่เข้ามาแจ้งว่าเป็นผู้เสียหายบางครั้งที่เข้ามาแจ้งว่าเป็นเหยื่อเนี่ยบางคนก็เป็นบัญชีม้า
อ้อ
เป็นเจ้าของบัญชีม้าเป็นอยู่ในเครือข่ายของมิจฉาชีพนี่แหละแต่ว่าเนื่องจากโดนอายัดโดนเจ้าที่ตำรวจอายัดบัญชีมาก็เข้ามาแสดงตัวว่าฉันเป็นโอนเงินผิดไปบ้าง
อืม
มีญาติโอนเงินผิดมาบ้าง
ครับ
มาแสดงตัวเพื่อต้องการให้ตำรวจปลดอายัดให้
ค่ะ
ครับซึ่งตำรวจเนี่ยเราก็ต้องมานั่งพิจารณาเคส by เคสว่าแต่ละเคสเนี่ย เคสไหนเป็นมิจฉาชีพเคสไหนผู้เสียหายจริงๆซึ่งมันก็มีมาเรื่อยๆตลอด
โอ
ครับ
ก็เข้าใจแล้วตำรวจทำงานหนักจริงๆ
้
มีทั้งเคสที่เป็นข้อเท็จจริงและมีเคสที่แจ้งความเท็จก็มี เดี๋ยวว่ากันต่อเรื่องของการแจ้งความเท็จมีโทษอย่างไรด้วย
ครับ
คุยกับทางท่านสารวัตรกันพิพัฒน์ต่อ ท่านคะตอนนี้โครงการนี้ Money Cash Back ดำเนินมาถึง อี พี สี่ แล้ว อี พี สอง วันก่อนนำเสนอไปแล้วจำได้ดี สามารถอายัดเงินคืนได้ อี พี สาม ค่ะ อี พี สาม ได้ครึ่งหนึ่งแล้วคะท่าน สอง ล้าน
อี พี สาม ครับได้ได้ครึ่งครับอายอดความเสียหายของผู้เสียหายเนี่ยโอนไปประมาณ สี่ ล้านครับ สี่ ล้านกว่า แต่ว่ายอดยอดสุดท้ายที่โอนที่สามารถอายัดได้เนี่ยครับเป็นยอดเงินก้อน สอง ล้านครับ ซึ่งพออายัดอายัดเงินก้อนตัวนี้ได้ครับมันนำไปสู่ ในยอดอื่นๆครับ เพราะว่ามันจะมีผู้เสียหายในเคสอื่น
อืมๆ
ในในที่ถูกหลอกในบัญชีเนี่ยครับแต่ว่าคนละแพลตฟอร์มในการหลอกนะครับ อาอย่างเช่นเคสเคสแรกเนี่ยก็จะเป็นการหลอกข้าราชการเกษียณ
ครับ
ครับเกี่ยวกับหลอกเกี่ยวกับเงินบำเหน็จบำนาญเงินที่ได้รับจาก หลังจากเกษียณอายุค่าสวัสดิการโรงพยาบาลค่าเงินที่จะต้องได้หลังจากเสียชีวิตเนี่ยครับพอพอหลอกไปเสร็จปุ๊บเนี่ยในในบรรดากลุ่มของคนร้ายครับ
ค่ะ
เขาจะแบ่งหน้าที่กันทำครับเซตแรกก็จะมาหลอก ในส่วนนี้เพื่อที่จะให้ พอจะตรวจสอบต้องมีการโอนค่าธรรมเนียม
อืม
ทางผู้เสียหายเนี่ยก็จะโอนค่าธรรมเนียมไปแต่พอถึงเวลานะครับทางธนาคารเนี่ยก็จะมี
อืม
พอพอพบ การทำธุรกรรมที่ปกติครับก็จะมี message กลับมาหาผู้เสียหาย
ค่ะ
แจ้งว่าท่านน่ะกำลังโอนเงินให้ผู้กับมิจฉาชีพนะให้ตรวจสอบการทำธุรกรรมอย่างเงี้ยครับแล้วพอพอผู้เสียหายโทรโทรกลับไปหามิจฉาชีพมิจฉาชีพอ่ะก็จะเปลี่ยนเป็นแพลตฟอร์มว่าเอ้ยคน message ที่เข้ามาหาคุณนั่นแหละ
อืม
อันนั้นแหละมิจฉาชีพส่วนเนี้ยเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆ
อ๋อ
ครับ
อย่างเงี้ยครับแล้วก็คราวเนี้ยก็จะบอกว่าอ่า เนี่ยเดี๋ยวจะ พาไป คุยกับตำรวจไซเบอร์ ครับมันก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มสองก็จะเข้ามา
ค่ะ
แทรกมาแสดงเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอ่าพอมาปุ๊บก็จะมาตรวจสอบว่าบัญชีคุณเกี่ยวข้องกับ
อืม
อ่า บัญชีม้าก็ process เดิม process เดิมของปกติเลยครับ
อืม
หลอกให้เรากลัว
ใช่หลอกให้กลัวเสร็จปุ๊บก็จะขอนำเงินมาเพื่อตรวจสอบก่อน
ครับ
เนี่ยครับผู้เสียหายก็โอนมาพอธนาคารเห็นความผิดปกติในการโอนครับ ก็ได้ทำการอายัด
อืม
ครับแล้วก็ประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ดำเนินการต่อ ครับซึ่งในในบัญชีเดียวกันเนี่ยมันก็จะมีหลอกเคสอื่นด้วย อย่างอีกท่านหนึ่งที่เป็นผู้เสียหายที่สองเนี่ย ก็คือประกอบอาชีพอะครับแล้วก็อยากหารายได้เสริม
อืม
ก็ไปไปดู Facebook ตามสื่อโซเชียล
ครับ ๆ
เสร็จปุ๊บคราวนี้พอพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยก็ไปเป็นอ่าเป็นการทำภารกิจขายสินค้า
โอ้
ซึ่งซึ่งมิจฉาชีพเนี่ยก็จะทำแพลตฟอร์มไว้ละ พอเราเข้าไปเราดูแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีการซื้อขายสินค้าจริงเหมือนกับว่า process ของคนร้ายเนี่ยก็คือ การที่คุณคุณจะเข้าร่วมเนี่ยคุณจะต้องออกเงินซื้อสินค้าให้กับให้กับผู้เสียหายก่อน
อ๋อ
แล้วคุณจะได้เปอร์เซ็นต์กลับมา
อ
อืม
ครับ
ืม
ซึ่งครั้งแรกทุกคนนะครับครั้งแรกที่เข้าไปเนี่ย หลังจากลงทุนเนี่ยก็จะสามารถถอนเงินออกมาได้แต่พอรอบอ่าครั้งที่สองเนี่ยก็จะเริ่มมีกำหนดมาแล้วว่า คุณต้องขายให้ครบสามครั้งสี่ครั้งนะ
มีเงื่อนไข
ใช่ครับมีเงื่อนไขขึ้นมาคุณถึงจะได้แต่พอคราวนี้พอพอเขาไปดูในแพลตฟอร์มเนี่ยมันก็จะมีมันก็จะมีสินค้าขึ้นมาเนี่ยราคามันก็จะ up ขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับ
ครั้งแรกอาจจะเป็นหลักพัน ต่อมาก็อาจจะขึ้นมา ห้าพันหมื่น
อืม
หมื่นกว่า ซึ่งคุณจะไม่สามารถเลือกสินค้าที่ราคาถูกเหมือนที่แบบว่าความเสี่ยงน้อย
อืม ๆ
ความเสี่ยงน้อยผมขอเสี่ยงราคาหลักร้อยหลักพันแล้วกัน อย่างเงี้ยไม่ได้ครับ เพราะว่าสินค้าที่มันโผล่ขึ้นมาเพื่อที่ให้คุณดำเนินการเนี่ย ราคามันอัพขึ้น
เช่นแหวน
ครับ
นาฬิกา เพชร อะไรประมาณนั้นเหรอคะ?
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นน่ะคุณก็ต้องใช้เงินของคุณน่ะในการที่จะ ที่จะไปสำรองซื้อสินค้าตรงนี้มาก่อน ตามที่คนร้ายเขาหลอกไว้
อืม
แต่พอถึงเวลาทำครบกำหนดครับ เราจะขอเงินคืน อันเนี้ยก็เบิกไม่ได้ก็จะมีเงื่อนไขว่าติดเรื่องนู้นเรื่องนี้ อ่า ติดตรงนี้คุณทำผิดตรงนี้ คุณจะต้องมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ เนี่ยผู้เสียหายก็จะรู้ว่า
อืม
อ้าว อันเนี้ยฉันถูกหลอกแล้ว แล้วคราว
อืม
อืม
เนี้ยเงิน เงินมันก็ มันก็ มันก็ไปแล้วครับ
ไหลไปแล้ว
ครับ อย่างบางเคสก็เป็นหลอกขายสินค้า ซึ่งในบัญชีเดียวกันเนี่ยครับ ก็จะมีในส่วน อ่า หลอกขายหยกพม่า อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็คือซื้อไปปุ๊บ เสร็จแล้วปิดหายไปเลย
โอ้
ครับ ซึ่งจะทำให้เราเห็นว่ากลุ่มคนร้ายนะครับ เขาไม่ได้มีแพลตฟอร์มเดียวที่ในการหลอก คือเขามีหลายๆแพลตฟอร์มในส่วน ในในส่วนนี้
ครับ
เพราะว่าห้วงเงินเวลาที่เข้ามาที่สามารถอายัดได้นะครับ มันเป็นห้วงเวลาเดียวกัน ห่างกันเพียงเสี้ยววิครับ
โอ้
เพราะว่า
เสี้ยววิ
ใช่ ใช่ครับ ไม่ ไม่เสี้ยววินะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่วินะครับ
โอ
ก็คืออ้ยู่ในเสี้ยววิ คือ คือใน ในหนึ่งวิเนี่ย มีการทำธุรกรรม สาม สามรายการเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ที่สามารถอายัดได้ ซึ่งมันมีการธุรกรรมก่อนหน้านั้นที่ทำเนี่ย ก็คือเขา มันจะเป็นประมาณว่า พอ พอเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาอะเป็นโปรแกรมอัตโนมัติที่เงินจะออกไปทันที
อืม
ค่ะ
อืม
ครับ
เหมือนเป็นการตัดปุ๊บ ออกปั๊บ ลักษณะคล้ายดาวกระจายไหมคะ อย่างเช่น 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 พี่เดียวก่อนเป็นบัญชีม้าที่ หนึ่ง ดิฉันเป็นบัญชีม้าแถวที่ สอง แต่แถวที่ หนึ่ง ไม่ได้โอนมาให้ดิฉันอย่างเดียว แต่กระจายออกไป งี้ไหมคะท่าน?
มัน มันก็มีหลายส่วนนะครับ ครับ บาง บางส่วนก็เป็นกระจายก็คือแถวสองเนี่ย บางทีมันไม่ได้มีบัญชีเดียวที่เขาจะไป
ค่ะ
อืม
มันก็มีบัญชีเขาที่ว่าแถวสองเนี่ยหมายถึงว่าเงินจากบัญชีที่หลอกกับผู้เสียหายมาได้เนี่ย ไม่ ไม่ได้มุ่งเน้นไปว่าหลอกมาได้ปุ๊บจะต้องไปบัญชี A บัญชี A บัญชี A อย่างเดียว
เออ
ก็อาจจะไป A B C ก็กระจายอันเนี้ยก็มีครับ
ครับ ที่บอกว่าความไวนี่เป็นเสี้ยววิ หมายความว่าตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้เทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องไหมครับ ใช้ปัญญาประดิษฐ์ด้วยไหมในการโอนเงินไป ตั้งโปรแกรมอัตโนมัติเอาไว้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ถูกต้องครับ เป็นโปรแกรมอัตโนมัติครับ เพราะว่าถ้า ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาทำการโอนนะครับ
เออ
ผมว่าห้วงระยะเวลามันไม่สามารถดำเนินการได้ในรูปแบบนั้นครับ
อ๋อ นี่ว่าเสี้ยววิ พอโอนมา เช่น บัญชี หนึ่ง ปุ๊บ แล้วไปอย่างงี้เลย
ใช่ครับ เข้ามาแล้วก็ออกไปเลย
ครับ แล้วส่วนใหญ่คือจะไปแปลงเป็นสกุลเงินดิจิทัล หรือว่ายังเป็นเงินบาทไทยอยู่นะครับ
เอ่อ แล้วแต่ครับ บาง บางครั้งก็ออกไป ไปซื้อขายเหรียญดิจิทัลเลย
อืม
ครับ บาง บางครั้งก็ยัง ยังหมุนเวียนไปหาบัญชีอื่นก่อน
ครับ
ครับ ก่อนที่จะออกไป
ครับ
ค่ะ
ครับ
อะไรที่เราจะตามได้ครับ หมายความว่า ถ้าเกิดว่าผู้เสียหายเนี่ยอยากได้เงินคืนเร็ว หมายถึงว่าเขา เขาต้องรู้ตัวให้เร็วหรือเปล่าครับ หรือว่ายังไงครับ?
อ่ Process เหมือนเหมือนที่รองคุณกิตพูดไว้ครับมันมีอยู่สองส่วนครับส่วนแรกก็คืออ่าในส่วนของธนาคารที่ที่เฝ้าระวังเฝ้าระวังพอพบการทำธุรกรรมที่ผิดปกติแล้วก็อ่าอายัดไว้แล้ว
เออ อืม
ค่ะ
นำแล้วก็แจ้งข้อมูลมาให้ตำรวจไซเบอร์ตรวจสอบ
ครับ
ครับย้อนย้อนกลับไปว่าอ่าผู้เสียหายที่โอนเงินมาเนี่ยเขาโอนมาเกี่ยวกับเรื่องอะไรยังไงเพื่อพิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นผู้เสียหายนะ
โอ้ ครับ
เขาบางทีอย่างที่บอกครับเขายังไม่รู้ตัวพอส่วนนี้ไปเขาก็จะรู้ตัวส่วนที่สองก็คือเรื่องอ่าผู้เสียหายครับที่ที่รู้ตัวไวขนาดไหน
อืม
อืม
ที่จะโทรแจ้งหนึ่งสี่สี่หนึ่งที่บอกครับเพื่อที่จะประสานให้ธนาคารอายัดเงินในส่วนนี้
ครับ
ครับ
ค่ะ
เออเพราะบางคนคือไม่รู้ตัว จนกระทั่งตำรวจไปบอก แล้วก็ค่อยไปแจ้งความมา
ใช่ครับ
อีกทีหนึ่ง
ครับ
อ๋อถึงจะครบกระบวนการ
ส่วนใหญ่ คือผ่านไปแล้วเป็นวัน
อืม
ถึงจะรู้สึกตัวว่า อ้าว เราถูกหลอก
ใช่
คือตั้งสติก่อน ถามอาจารย์สุชาติต่อค่ะ
ครับ
คือฟังตำรวจพูดแบบนี้ ท้อใจแทนคือมันออกแบบเสี้ยววินาที
ครับ
เพราะว่ามีระบบอัตโนมัติ
ครับ
อาจารย์คะ แต่สิ่งที่ยากกว่านั้นคือเวลาติดตามเงินคืน จะรู้ได้อย่างไรว่านี่คือเงินก้อนของดิฉัน และนี่คือเงินก้อนของผู้เสียหายอื่นๆ มันปะปนกันไปอยู่ในบัญชีค่ะ อาจารย์
ครับอันนี้เรื่องการติดตามเงินคืนที่เรากังวลอยู่ก็เรื่องอาการคืนเงินผู้เสียหายให้เร็วขึ้นโดยไม่ต้องรอศาล
ค่ะ
นะที่พระราชกำหนดที่จะออกขึ้นนะเงินนั้นต้องเป็นเงินของผู้เสียหายจริง
อืม
นะครับตอนนี้ที่ปัญหาที่ท่านคงกฤษพูดก็คือเรื่องของมีการแจ้งอายัดและเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้รับเงินในส่วนนั้น
อืม
ใช่ไหมครับอันนั้นเป็นการซับซ้อนขึ้นมาอีก
ครับ
อีกระดับเลยนะเป็นการซับซ้อนผมถึงบอกว่าไอ้การที่คืนเงินผู้เสียหายจริงที่ว่าไม่ต้องรอศาลเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีจุดนิดนึงตรงที่ว่ามีมิจฉาชีพซ้อนมิจฉาชีพขึ้นมา
อื้อฮือ
ครับ
ซ้อนมิจฉาชีพก็คือที่ท่านคงคิดพูดละว่าฉันอาฉันจะไปแจ้งอายัดก่อนละไอ้เงินตัวนี้พอเข้ามาปั๊บฉันจะต้องแสดงให้เห็นว่าเงินตัวนี้เงินของฉัน
อืม
และฉันก็จะขอคืนเงิน
อืม
ครับ
นะครับไอ้ตรงนี้แหละครับที่เป็นสิ่งที่น่ากลัวอีกระดับหนึ่ง
นี่มันแจ้งความเท็จนะคะอาจารย์
ครับใช่ครับแจ้งความเท็จก็คือการแจ้งความเท็จมันก็มีอยู่ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสามอยู่มันก็มีโทษนะครับมีโทษจำคุกอยู่นะครับจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ปัญหาที่การคืนเงินนี่แหละนะที่ท่านคงคิดพูดอันเนี้ยเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอาชญากรรมซ้อนอาชญากรรมขึ้นมาไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวกว่า
ครับ
นะครับไอ้การที่เราเคยพูดกันถึงว่าการให้คืนเงินผู้เสียหายเร็วขึ้นโดยไม่ต้องรอสายไอ้ตัวนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัว
โอ้
นะครับ
ท่านสุชาติกังวลประเด็นตรงนี้ว่าคนที่แอบอ้าง
ประเด็นนี้ครับการคืนเงินเนี่ยครับ
เอ่อ แต่ว่าดูเหมือนว่าวิ
ครับ
วิธีการของตำรวจก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
ถ้ามันถ้าเงินเนี่ยมันอยู่ในบัญชีถ้ามันอยู่ในบัญชีไอ้เส้นการเงินมันตรวจสอบไม่ยากหรอกครับ
ครับ
แต่มันจะมี เงินที่มันแปลเป็นทรัพย์สินแปรสภาพ
อือฮึ
อย่างที่เป็นรถเป็นบ้านเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะไอ้ตรงนี้พิสูจน์ไม่ได้ว่าเงินมันมาจากส่วนไหนบ้าง
ครับ
อันนี้จะจะยากขึ้นในการที่ว่าการคืนเงินและอันนี้จะยากขึ้นแต่ถ้าเป็นเงินสายการเงินที่ออกมาเนี่ยผมว่าไอ้เรื่องนี้ตรวจสอบไม่ยาก
เออ ครับ
อืม
สายนี้มาจากไหนสายนี้มาจากไหนอันนี้คงตรวจสอบไม่ยากแต่สิ่งที่ต้องคืนเงินจากอาการที่เป็นแปรสภาพนี่แหละอันนี้จะยากขึ้น
โอ้
นะครับ
นี่อยากทราบเหมือนกัน เพราะว่าเราจะเห็นเนี่ยคอมเมนต์เยอะใต้คลิปในการเตือนภัยเนี่ย มีทนายความ อ่า อาจจะมีการอ้างตัวเป็นทนายความ
ครับ
บอกว่าสามารถที่จะไปติดต่อประสานงานคืนเงินได้ จริงๆแล้วมีไหมฮะทนายความ
ตรงนี้เราต้องระวังเป็นพิเศษนะฮะคือการอ้างเป็นทนายความตอนนี้ก็มีขอตรวจสอบที่สภาทนายความเยอะมาก เราสามารถดำเนินการตรวจสอบได้ว่านายกนายขอนายคอเนี่ยเป็นทนายความจริงหรือไม่
อืม ครับ
นะครับบางส่วนเนี่ยใช้โลโก้ของตำรวจไซเบอร์ก็มี
อืม
มีหมดครับ
มีนะครับมีตำรวจ
มีหมด
มีทุกหน่วย
ไซเบอร์ด้วยซ้ำไป
มี มีทุกหน่วย
นะครับใช้โลโก้ตัวนี้ด้วยนะครับในการที่ว่าสามารถที่ประสานโดยตรงกับตำรวจไซเบอร์ในการที่จะคืนเงินได้เร็วขึ้น
อืม ๆ
อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ก่อนที่จะคืนเงินคุณต้องต้องโอนเงินส่วนหนึ่งมาเป็นค่าธรรมเนียมนะเป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่ตรงนี้ไม่มีจริงอยู่จริงอยู่แล้ว
อืมๆๆ
ค่ะ
โอ้
นะครับต้องระวังในส่วนนี้ด้วย
อะ
นี่ชัดเจน
ครับ
อาจารย์สุชาติยืนยันถ้าหากเป็นทนายความบอกว่าจะสามารถนำเงินคืนได้ไม่มีอยู่จริงถามท่าน
นะครับ
ครับ
คงกิจต่อค่ะคำถามเดียวกับพี่เดียวเลยเพราะดิฉันเจอบ่อยค่ะ
<chuckles> แยกแยะให้เห็นเลย เออ
คือมิจฉาชีพไวมากมักจะตัดบางช่วงบางตอนของรายการไปแล้วบอกว่าสามารถอายัดเงินคืนได้สามารถได้เงินคืนเลยเพียงแค่โอนเงินมาให้กับทางตำรวจท่านยืนยันผ่านทางรายการเลยค่ะท่านว่ามิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้ใช่หรือไม่ใช่คะ
คือมิจฉาชีพนะครับทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราเปิดในเพจ Facebook หรือว่าเปิดในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราจะเห็นเพจช่วยเหลือติดตามเงินคืน
เออ
จำนวนมากถูกสร้างขึ้นมาทุกวันทุกวัน
ค่ะ
ทางตำรวจไซเบอร์เราเองเนี่ยก็มีหน่วยงานที่ไล่ปิดทุกวันทุกวัน
อืม
เช่นกันปิดมันก็เปิดเราก็ไล่ปิดไปมันไม่ทันเราปิดไปเสร็จปั๊บเนี่ยพอผู้เสียหายบางครั้งมาแจ้งความเสร็จสิ้นแล้วนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นแล้วเนี่ยพอกลับบ้านไปไปไล่ดู Facebook ไปไล่ดู Twitter TikTok อะไรก็แล้วแต่พอไปถึงจุดนั้นเนี่ยเขาไปเห็นเพจพวกนี้เขาคิดว่าเพจพวกนี้จะช่วยเหลือได้
อืม
ก็เข้าไปคุยไปคุยไลน์ไปคุยทางช่องทางต่างๆเสร็จปั๊บเขาก็จะให้ไลน์เป็นไลน์ตำรวจไซเบอร์บ้างไลน์หน่วยตำรวจหน่วยอื่นบ้างไม่ว่าจะเป็นกองปราบเองก็ตามหรือว่าหน่วยตำรวจอื่นๆเองก็ตามจนไปถึงทนายก็คุยกันไปก็จะมีพอคุยเสร็จปั๊บก็จะมีการบอกว่าสมมุติความเสียหายผมล้านหนึ่งผมอยากได้เงินคืนโอนมาให้ทางตำรวจแต่ตำรวจจะขอค่าดำเนินการก่อนนะ
อืม
สักสองสามแสน
ค่ะ
อยากได้เงินคืนเนี่ยฮะล้านหนึ่งเอาสองแสนไปแลก
ครับ
ก็ก็ยอมก็โอนไปโอนไปเสร็จปั๊บไปโดนค่าทนายอีกเท่านู้นเท่านี้
อืม
ทีนี้มันกลายเป็นว่าความเจ็บปวดแรกที่โดนมิจฉาชีพหลอกไปหนึ่งก้อนแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามาโดนมิจฉาชีพอีกกลุ่มหนึ่งเอาความเจ็บช้ำตรงเนี้ยมาหลอกลวงซ้ำอีกทีหนึ่งก็กลายเป็นอีกคดีหนึ่งอีกสุดท้ายก็ต้องวนต้องมาแจ้งตำรวจจริงเหมือนเดิม
โอ้
ค่ะ
ครับซึ่งยืนยันเลยว่าตำรวจไทยทั้งประเทศนะครับ การดำเนินการเนี่ยดำเนินการไม่มีการให้โอนเงิน ไม่ว่าจะโอนเงินมาเป็นค่าอะไรก็ตาม
อืม
อืม
หรือว่าจะโอนเงินมาตรวจสอบไม่มีครับ
ครับ
อืม
ตำรวจไทยทั้งประเทศไม่มีการโอนเงินมาให้ตรวจสอบเด็ดขาดครับเพราะฉะนั้นแล้วนำเรียนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
เออ
ไม่มีครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทนาย
นี่ย้ำ ครับ
เนาะเราทำงานเราก็ทำงานด้วยใจจริงๆ
ค่ะ
ครับเรามีเงินเดือนเราทำงานด้วยเงินเดือนจากภาษีประชาชนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการมาบอกว่าเฮ้ยคุณต้องโอนเงินมาเป็นค่าดำเนินการนู่นดำเนินการนี้เพราะฉะนั้นไม่มีครับก็ยืนยันตรงนี้เขาไม่มี
ครับ ครับ เออ นี่ชัดเจนครับแยกแยะทั้งทนายความทั้งตำรวจนะครับอย่าถามท่านสารวัตรครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่จะไปตามเงินมาได้ ไม่ได้ทำได้ง่ายๆอยู่แล้วใช่ไหมครับต้องผ่านกระบวนการเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ
ครับ
เออขั้นตอนที่ว่ามานี้เนี่ยต้องประสานงานยังไงบ้างครับธนาคารปปงหรือว่ายังไงครับ
หมาย หมายถึงในส่วนของการคืนเงินใช่ไหมครับ
อาใช่ครับ
ต้อง ต้องประสานกับทางธนาคารครับเป็นหลักครับ
อืม
แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือประสานผู้เสียหายนะครับ
อ๋อ
ผู้ ผู้เสียหายเนี่ยเหมือน เหมือนที่รองคงกฤษพูดอะครับ จะเป็นอะไรที่รับโทรศัพท์ยากมาก หลังจากที่เขาถูกหลอกไปแล้ว
เออ
บาง บางเคสอย่าง อย่างเคส เคส สองล้านที่ ที่คืนมานะครับ โทร โทรไปเนี่ยจน จนเขารับ คนข้าง ๆ ก็บอกว่า อย่ารับ อย่ารับ วาง วาง วาง
เออ
อย่างเงี้ยครับก็คือผม
อ๋อ
ผมเข้าใจเขานะครับส่วนหนึ่ง แต่ก็เรา ตำรวจเราครับก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อ เพื่อที่จะ อ่า เขาเรียกว่า
ให้ได้เงินคืน
ให้ได้เงินคืนให้กับของผู้เสียหายที่เขาสูญเสียไปครับ
โอ้โฮแสดงว่าผู้เสียหายคือว่าหลอนไปเลย
อืม
ใช่ครับ ทุก ๆ เคสอะครับกว่าติดต่อได้เนี่ย บางเคสเนี่ยถึงขั้นไปที่โรงพัก แล้วก็ อะ ให้ผมอะ add LINE กับตำรวจที่โรงพัก แล้ววิดีโอคอลว่าผมใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับ ผมก็ต้อง รายงานตัวไป แล้วก็ให้เขาเช็กในสมุดโทรศัพท์ออนไลน์ของตำรวจว่า เนี่ยผมชื่อเนี้ยลองไปดูสิหน้าตาถูกไหม
โอ
ชื่อ้ถูกไหม
เออแต่ดิฉันก็เข้าใจผู้เสียหายนะเพราะบางครั้งเวลาที่เรานำเสนอข่าวตำรวจก็ชอบยืนยันในรายการว่าตำรวจไม่มีทางโทรหาผู้เสียหายถูกต้องไหมคะแล้วพอมันเกิดเรื่องจริงตำรวจจะโทรไปบอกว่าที่คุณกำลังคุยอยู่เมื่อกี้เนี่ยคือมิจฉาชีพผู้เสียหายก็เกิดการสับสนเอ๊ะอันไหนของจริงของปลอมกันแน่เอาแบบนี้ท่านคะไม่ให้เกิดการหลอกลวงไซเบอร์เช็คค่ะเช็คอย่างไรผ่านทางแอปแบบไหนคะเชิญค่ะ
ครับ เดี๋ยว
ครับขออนุญาต ด้วยกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ของเรานะครับก็มีแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งที่เรียกว่าแอปพลิเคชัน Cyber Check นะครับ
ค่ะ
Cyber Check เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่โหลดฟรี เริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่าโหลดฟรีนะครับมีให้โหลดในไม่ว่าจะเป็น Google หรือว่า Play Store ของ Apple ก็มีครับ
ค่ะ
แอปพลิเคชันนี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อ คอยเป็นเกราะคุ้มกันภัยไซเบอร์เบื้องต้น
อืม
นะครับ สามารถตรวจสอบอะไรได้บ้าง Cyber Check Cyber Check เนี่ยสามารถตรวจสอบเบอร์โทรศัพท์นะครับเมื่อท่านโหลดมันไว้นะครับให้สิทธิ์กับมันแล้วเนี่ย เวลามีเบอร์โทรศัพท์โทรเข้ามาถ้าเบอร์โทรศัพท์นี้นะครับเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่ถูกแจ้งความ
ครับ
ไว้ในระบบออนไลน์ Cyber Check ก็จะแจ้งท่านทันทีว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่มีการแจ้งความไว้เป็นเบอร์ที่อันตราย Cyber Check จะจัดแบ่ง สี ของแต่ละรูปแบบเนี่ยเป็นสามสี สีแรกคือสีเขียวก็คือความปลอดภัย กลุ่มนี้คือกลุ่มที่มาลงทะเบียนกับแอปพลิเคชัน Cyber Check กับทางตำรวจไซเบอร์แล้วนะครับไม่ว่าจะเอาเบอร์โทรศัพท์มาลง เอาเพจ Facebook มาลง เอาเพจต่างๆมาลง เอา ยู อาร์ แอล มาลง ก็จะได้สีเขียว เวลาโทรเข้ามาประชาชนเห็นว่าเป็นสีเขียวก็ปลอดภัย
อืม
กลุ่มสีเหลืองก็คือกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน ไม่ได้มีการแจ้งความอะไร ก็จะเป็นกลุ่มสีเหลืองก็คืออันนี้ก็อยู่กลางๆ ส่วนกลุ่มสีแดงก็คือกลุ่มที่มีการแจ้งความไว้แล้ว มีการดำเนินคดีแล้ว นะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนจากทางแอปพลิเคชันว่าคุณกำลังจะรับเบอร์โทรศัพท์ที่มีการแจ้งเตือนความเสี่ยงไว้นะ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วครับ Cyber Check เนี่ยมันสามารถตรวจสอบการลงข้อมูลไว้นะตั้งแต่เบอร์โทรศัพท์
อืม
บัญชี บัญชีธนาคารสมมติท่านจะตรวจสอบบัญชีธนาคารนี้ว่ามีการแจ้งความไว้ในระบบหรือไม่
อืม
ท่านแค่เอาเลขบัญชีเนี้ยกดโทรออก พิมพ์เลขบัญชีในหน้าโทรได้เลยครับแล้วกดโทรออก
อือฮึ
ครับ
มันก็จะขึ้นเลยว่าเลขเนี้ยมีการแจ้งความไว้ไหม ปลอดภัยหรือไม่
อ๋อ
ครับ รวมไปถึง อ่า ยู อาร์ แอล ของ Facebook เองก็ตาม เพจ Facebook TikTok ต่างๆ ที่มีในระบบ ไอ ดี ไลน์ ก็ตรวจสอบได้ว่ามีการแจ้งความไว้ในระบบหรือไม่ นี่ก็จะเป็นการป้องกันภัยเบื้องต้นสำหรับประชาชน แล้วก็มีการแจ้งเตือนอยู่ประจำ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะนำเรียนพี่น้องประชาชนว่า แอปพลิเคชัน Cyber Check เนี่ย ถ้าท่านโหลดไว้ได้ก็อยากจะให้ทุกท่านโหลดติดเครื่องไว้
ครับ
เป็นเกราะป้องกันภัยเบื้องต้นนะครับสำหรับภัยไซเบอร์ ก็สุดท้ายแล้วก็อยากจะให้ ทุกคนนะครับตระหนักรู้สิ่งที่อยากจะให้คิดเลยเลยก็คือ ทุกอย่างที่เราจะภัยไซเบอร์มันเกิดขึ้นจากความเชื่อครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเริ่มต้นจากความไม่เชื่อก่อน
อืม
ถ้าเราไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ไม่เชื่อว่ามันเป็นจริง ไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก่อน ใช้สติคิดไตร่ตรองก่อนเนี่ย แล้วเราไม่รีบ เหมือนที่เราท่องกันอยู่ทุกวันว่าไม่เชื่อไม่รีบไม่โอน นะครับ เราก็จะไม่เสียเงินและไม่ตกเป็นเหยื่อของภัยไซเบอร์ cybercrime นี่ครับ
ครับ โอ้โฮ เรียกว่าวันนี้เนี่ยคือแยกแยะให้เห็นนะครับ
ค่ะ
การที่ได้เงินคืนจริงเนี่ย ขั้นตอนคือไม่ง่ายนะ ตำรวจทำงานหนักมาก แต่ใครที่แอบอ้างนะครับว่าเป็นทนายความหรือเป็นตำรวจเนี่ยว่าจะเอาเงินคืนคุณได้ อันเนี้ยอย่าไปเชื่อ
ค่ะ
ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ แต่ว่าอาจารย์สุชาติยังอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับ